สิบหก ปิงคิยะมานวะปัญหานิเทศ ว่าด้วยปัญหาของปิงคิยะมานพ แปดสิบเก้า ท่านปิงคิยะทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์ชราภาพแล้วไม่มีกำลัง ผิวพรรณไม่ผุดพอง ในตาไม่แจ่มใส หูฟังไม่ชัด ขอข้าพระองค์อย่าได้เป็นคนหลงเสียหายในระหว่างนี้เลย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมที่เป็นเครื่องละชาติและชราในโลกนี้ ซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ คำว่าข้าพระองค์ชราภาพแล้ว ในคำว่า ข้าพระองค์ชราภาพแล้ว ไม่มีกำลัง ผิวพรรณไม่ผุดพอง อธิบายว่า ข้าพระองค์ชราภาพแล้ว คือสูงอายุ เป็นผู้เฒ่า ล่วงกาลมามาก ผ่านวัยมามาก มีอายุได้ร้อยยี่สิบปี นับแต่เกิด คำว่าไม่มีกำลังได้แก่ อ่อนกำลัง มีกำลังน้อย มีเรี่ยวแรงน้อย คำว่าผิวพรรณไม่ผุดผ่องได้แก่ ผิวพรรณหมดงาม คือผิวพรรณปราศจากความงาม ผิวพรรณที่เคยงามหมดไปแล้ว รัศมีแห่งผิวพรรณอันงดงามแต่ก่อนหายไปแล้ว ปรากฏอยู่แต่โทษ รวมความว่า ข้าพระองค์ชราภาพแล้ว ไม่มีกำลัง ผิวพรรณไม่ผุดผ่อง คำว่าดังนี้ ในคำว่าท่านปิงคิยะทูลถาม ดังนี้ เป็นบทสนธิ คำว่าท่าน เป็นคำกล่าวด้วยความรัก คำว่าปิงคิยะ เป็นชื่อของพราหมณ์นั้น ชื่อเรียกเฉพาะ รวมความว่า ท่านปิงคิยะทูลถามดังนี้ คำว่าในตาไม่แจ่มใส หูฟังไม่ชัด อธิบายว่า ในตาไม่แจ่มใสคือ มืดมัว ฝ้าฟาง ไม่สดใส ข้าพระองค์มองเห็นรูปไม่ชัดด้วยตาเช่นนั้น รวมความว่า ในตาไม่แจ่มใส คำว่าหูฟังไม่ชัดอธิบายว่า โสตประสาทไม่แจ่มใส คือหูตึงหูหนักไม่สดใส ข้าพระองค์ฟังเสียงไม่ชัด ด้วยโสตประสาทเช่นนั้น รวมความว่า ในตาไม่แจ่มใส หูฟังไม่ชัด คำว่าข้าพระองค์อย่าเสียหาย ในคำว่า ขอข้าพระองค์อย่าได้เป็นคนหลง เสียหายในระหว่างนี้เลย อธิบายว่า ข้าพระองค์อย่าสูญเสีย ข้าพระองค์อย่าเสื่อมเสีย ข้าพระองค์อย่าเสียหาย คำว่าเป็นคนหลงได้แก่ เป็นคนหลง คือไปตามอวิชชา ไม่มีความรู้ ไม่มีปัญญาแจ่มกระจ่าง มีปัญญาทึบ คำว่าในระหว่างอธิบายว่า ข้าพระองค์ไม่รู้ไม่บรรลุไม่ทราบ ไม่ได้ไม่ได้สัมผัส ไม่ได้ทำให้แจ้งธรรม ทิฏฐิปฏิปทามรรค ของพระองค์แล้ว พึงทำการกิริยาเสียในระหว่าง รวมความว่า ขอข้าพระองค์อย่าได้เป็นคนหลงเสียหายในระหว่างนี้เลย คำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรม ในคำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ อธิบายว่า ขอพระองค์โปรดตรัสบอก คือแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่าย ประกาศพรหมจรรย์ ที่มีในความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด นิพพาน และปฏิปทาเครื่องดำเนินไปสู่นิพพาน รวมความว่า ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมคำว่า ซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ ได้แก่ซึ่งข้าพระองค์พึงรู้ คือพึงรู้ทั่ว รู้แจ่มแจ้งรู้เฉพาะ แทงตลอด บรรลุถูกต้องทำให้แจ้ง รวมความว่าขอพระองค์ตรัสบอกธรรมซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ คำว่าเป็นเครื่องละชาติชราในโลกนี้ อธิบายว่าที่เป็นเครื่องละ คือเป็นเครื่องเข้าไปสงบเป็นเครื่องสลัดทิ้ง เป็นเครื่องระงับชาติชราและมรณะ คืออมตะนิพพานในโลกนี้เอง รวมความว่าที่เป็นเครื่องละชาติ และชราในโลกนี้ ด้วยเหตุนั้น พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ชราภาพแล้ว ไม่มีกำลัง ผิวพรรณไม่ผุดผ่องในตาไม่แจ่มใสหูฟังไม่ชัด ขอข้าพระองค์อย่าได้เป็นคนหลงเสียหายในระหว่างนี้เลย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมเป็นเครื่องละชาติและชรา ในโลกนี้ซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ เก้าสิบ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าปิงคิยะ ชนทั้งหลายเห็นชนอื่นๆเดือดร้อนอยู่ เพราะรูปทั้งหลายแล้ว ยังประมาทเจ็บปวดเพราะรูปทั้งหลาย ปิงคิยะ เพราะฉะนั้นเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท ละรูปเสียให้ได้ เพื่อจะไม่เกิดอีกต่อไป